โอเคค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ วันศุกร์ที่ สิบ กันยายนแล้วนะคะ เรากลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในเรื่องของวงกลมและวงรีนะคะ วงกลมและวงรี เมื่อวานนี้ครูให้เด็กๆลองแยกดูแล้วใช่ไหมคะ ว่ารูปที่เขาให้มานั้นเป็นวงกลมหรือวงรีกันแน่นะคะ แต่เราสามารถสรุปได้ว่าสองอย่างนี้มันแตกต่างกันนะอ่ะมันเหมือนกันอยู่ตรงที่มันไม่มีมุม มันไม่มีด้านใช่ไหมแต่มันแตกต่างกันตรงที่นี่อ่านพร้อมกันหนึ่งสองสามตรงนี้นะคะ วงกลมมีรอยพับครึ่งหลายเส้น แต่ละเส้นยาวเท่ากันใช่ตรงนี้สำคัญมากว่า แต่ละเส้นนั้นยาวเท่ากันเห็นไหมเส้นนี้พับได้หลายเส้นเลยแล้วแต่ละเส้นนั้นยาวเท่ากันนะคะแล้ววงรีล่ะวงรีพับครึ่งได้แค่สองเส้นนะแล้วสองเส้นนี้ก็ยาวไม่เท่ากันสองเส้นนี้ยาวไม่เท่ากันนี่คือลักษณะเฉพาะของวงกลมและวงรีนะคะเส้นจะยาวเท่ากันจะเป็นวงกลมเส้นยาวไม่เท่ากันเป็นวงรีอ้าวมาทบทวนสิ นี่ในกรอบแรกนะคะเขาบอกให้ระบายสีรูปวงรีอ่ะเดี๋ยวครูปอเขียนเลขไว้ให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามอ่ะรูปที่หนึ่งถึงรูปที่สิบสามครูปอให้เวลาเด็กๆดูนะรูปไหนเป็นรูปวงรีบ้างรูปไหนบ้างคะอ่ะดูก่อนนะ รูปไหนบ้างตึ้งตังตึ้งตังรูปไหนบ้างเป็นวงรีนะวงรีนะตอนนี้เรากำลังอยู่ในเรื่องของวงรีนะ รูปที่สองอ่าถูกต้องนะคะรูปไหนอีก สามเก่งมากรูปไหนอีกคะ แปดสุดยอดรูปที่แปดนะคะ มีรูปไหนอีก สิบเอ็ดใช่ไหมไม่ใช่นะคะรูปไหนรูปไหน รูปที่เก้ารูปไหนอีกคะ สิบสามหมดหรือยังวงรี หมดแล้วเก่งมากค่ะอ่ะอันนี้คือรูปวงรีอ่ะฝั่งรูปวงกลมขอเขียนโจทย์นิดนึงเขียนเลขนิดนึงนะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าอ้าวเด็กๆช่วยครูปอดูนะดูในใจก่อนนะให้เวลาดูนะรูปไหนเป็นรูปวงกลมบ้างคะรูปวงกลมอ้าวช่วยหน่อยรูปวงกลม รูปไหนก่อนเลยรูปหนึ่งถูกต้องวงกลมสองใช่ไหม สามละใช่ไหมคะทำไมถึงไม่ใช่รูปที่สาม อ้าวเพราะมันเป็นรูปวงรีรูปอะไรอีก สี่รูปที่ห้าใช่ไหม รูปที่ห้าไม่ใช่เพราะรูปที่ห้าเป็นรูป สี่เหลี่ยมถูกต้องรูปหกล่ะ ถูกต้องรูปเจ็ดใช่ไหมไม่ใช่รูปแปดถูกต้องอ่ะรูปไหนอีกอ่ะที่เหลือบอกสิ รูปไหนบ้างคะ เก่งมากเลย รูปสิบ สิบสองแล้วก็สิบสี่ครบไหมคะ ครบแล้วโอเคแสดงว่าเด็กๆเข้าใจระหว่างรูปวงรีและรูปวงกลมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโอเคอ่ะวันนี้ ดูอีกสักนิดหนึ่งอ่ะมาตรวจสอบความเข้าใจกันค่ะว่ามีรูปวงกลมและรูปวงรีอย่างละกี่รูปอ่ะดูรูปแรกก่อนเลย ผีเสื้อน้อยผีเสื้อน้อยอ่ะนับวงกลมกันก่อนวงกลมนี้เท่าไหร่ นับนะช่วยกันนะหนึ่ง เป็นหนาไปอ่ะ หนึ่งสองตรงไหนอีกหัวสาม สี่ห้าอ่ะมีวงกลมเท่าไหร่ ห้ารูปใช่มีวงรีล่ะวงรีวงรีนับซิวงรี สีแดงนะหนึ่งสองเขียวสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดตรงไหนอีกคะ ตรงตัว เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง ถูกไหมเนี่ยมีวงรีสิบสองรูปเก่งมากค่ะมีวงกลมห้าวงรีสิบสองอืมโอเค อ่ะ ข้อที่สองให้เด็กๆลองนับเองก่อนสิรูปอะไรเนี่ย น้องหมา <laughs> น้องหมามีวงกลมกี่รูปมีวงรี กี่รูปคะ วงกลมกี่รูปวงรีกี่รูป อ่ะให้เวลานับนะ อ่ะมาเรามานับกันนะคะเอารูปวงกลมก่อนเนาะวงกลมมีที่ไหนบ้างที่ใบหน้าแหละแน่นอนชัดหนึ่งรูปที่ไหนอีกคะลูกตาสองสามที่ไหนอีก ที่ขาสี่ห้าแสดงว่ามีวงกลมอยู่ห้ารูปเก่งมากแล้ววงรีล่ะวงรี วงรีมีที่ไหนก่อนหูหนึ่งสองหูสองข้างที่ไหนอีกปากสาม จมูกใช่ไหมจมูกเป็นรูปอะไรสามเหลี่ยมถูกต้องค่ะแล้วก็เป็น ที่ตัวอ่ารูปที่สี่แล้วก็ที่หางอีกห้าแสดงว่ามีวงรีอยู่ห้ารูปเก่งมากเลยเด็กๆอ่ะวันนี้เราจะทำอะไรกันนะคะวันนี้อ่าเป็นการซ้อมมือก่อนเรียนวิชาศิลปะของครูสาว <laughs> เด็กๆหยิบสมุดของตัวเองขึ้นมาเลยนะคะเขียนวันที่ก่อนนะวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมวันนี้วันศุกร์ อ่าวันศุกร์ที่ สิบแล้วเนาะวันนี้วันศุกร์ที่สิบ กันยายน ครูว่าดินสอดินสอของครูมันเส้นเล็กไปอ่ะ เขียนไม่สวย <laughs> โทษดินสอนะคะวันศุกร์ที่สิบกันยายนพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่อ่านะคะวันศุกร์ที่สิบกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เสร็จแล้วขีดเส้นหนึ่งเส้นเนาะวันนี้เราจะมาวาดรูปกันวาดรูปสัตว์เลี้ยงแสนรักอ่าสัตว์เลี้ยงแสนรัก อ่ะสัตว์เลี้ยงแสนรักอะไรวันนี้จะให้ทำอะไรวันนี้ก็คือจะให้เด็กๆนะคะวาดรูปสัตว์เลี้ยงแสนรักของนักเรียนนะคะเด็กๆเลี้ยงอะไรชอบสัตว์อะไรวาดรูปลงมาแต่ ให้เป็นวิชาคณิตก็คือจะต้องวาดโดยใช้รูปเรขาคณิตที่เราเรียนมาเท่านั้นอ่ะเราเรียนรูปอะไรมาแล้วบ้างเรียนรูปหลายเหลี่ยมใช่ไหมคะจะใช้ได้หมดเลยนะสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมแล้วก็รูปวงกลมวงรีเอามาสร้างสรรค์ให้เป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักของเรานะว่าสัตว์เลี้ยงแสนรักของเราจะเป็นยังไงนะคะเออลองวาดมาสินะคะอืม เด็กๆอาจจะอ่ะเดี๋ยวครูปอยกตัวอย่างให้ดูยกตัวอย่างก่อนนะยกตัวอย่างนะห้ามทำตามนะ <laughs> สัตว์เลี้ยงแสนรักของครูปอเหรอคะ สัตว์เลี้ยงแสนรักของครูปอชื่อพี่ตัวใหญ่อ่าพี่ตัวใหญ่เป็นสุนัขพันธุ์ไทยสุนัขพันธุ์ไทยใช่นะคะแล้วก็เป็นเอ่อเรียกว่าเป็นหมานั่นแหละหมาพันธุ์ไทยนะชื่อว่าตัวใหญ่เป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักของพี่ปอเอ่อของครูปอมากเลยอุ้ยพี่ปอของครูปอมากเลยนะคะอ่าแต่ว่าตอนนี้น้องเขาได้ เสียชีวิตได้ตายไปแล้วอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรเรายังรักเขาอยู่ก็วาดรูปถึงเขาได้นะคะอืมอ่ะวาดรูปสัตว์เลี้ยงแสนรักโดยใช้รูปเรขาคณิตใช่ไหมอ่ะเด็กๆก็อาจจะลองวาดดูก่อนนะคะอืมแต่อย่าลืมรูปเรขาคณิตเมื่อไหร่ถ้าเป็นรูปหลายเหลี่ยมต้องใช้ไม้บรรทัดนะอ่ะเอาตัวก่อนตัวตัวพี่ตัวใหญ่จะอ้วนนิดนึงพี่ตัวใหญ่ก็จะวาดเป็นวงรี นะคะโอ้ เส้นให้หนานิดนึง เป็นวงรีอ่าแล้วก็พี่ตัวใหญ่มีมีหน้าด้วยมีหน้าครูปอเลือกใช้รูป สามเหลี่ยมเพราะว่าเป็นหมาสุนัขพันธุ์ไทยนะคะเป็นสุนัขพันธุ์ไทยก็น่าจะแหลมแหลมนิดนึง ไม่สวยแล้ว <laughs> อ่ะ สวยแล้วบอกแล้วว่าสวย <laughs> อ่ะเป็นสุนัขพันธุ์ไทยหน้าแหลมแหลมอ่านะคะมีหูด้วยมีหูหูขอใช้รูป วงรีหนึ่งรอบอ่าอุ้ย มีวงรีหนึ่งรอบนะคะ อ่ามีหูด้วยมีหู มีหูซ้าย มีหูขวา อ่า มีหูน้อย อ่า นะคะ พี่ตัวใหญ่ มีลูกตาด้วย อ่า ลูกตา อ่า มีลูกตาใน ลูกตานอก ลูกตาดำ ลูกตาใน ลูกตานอก อ่า มีลูกตาใน ลูกตานอก เป็นสุนัขก็ต้องมีจมูกใช่ไหมคะ มีจมูก อ่า นะคะ อนุญาตให้วาดเส้นได้นะ วาดเส้นได้ อ่า เป็นเส้นโค้งๆแบบนี้นะคะ เออ อนุญาตให้วาดเส้นได้ เส้นตรงๆ นิดหน่อย ได้นิดหน่อยนะคะ อืม อ่า แบบนี้ เหมือนหนูเลยอ่ะ <laughs> อ่า แล้วก็มีขาด้วย อ่า มีวงกลม มีสามเหลี่ยม มีขา ขาขอเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วกัน หนึ่งขา สองขา สามขา สี่ขา อ่า มีขา มีขาก็ต้องมีหาง หางขอเป็นรูปวงรี อ่า หางของพี่ตัวใหญ่นะคะ เป็นรูปวงรี อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ตัวใหญ่ของครูปอ อ่ะ แล้วก็ให้เด็กๆระบายสีมาให้เรียบร้อยนะคะ ระบายสี อ่ะ สัตว์เลี้ยงของครูปอ พี่ตัวใหญ่ พี่ตัวใหญ่สีเหลืองๆ อืม ข้างในก็มีสีเหลืองขึ้นมานิดนึงนะคะ จริงๆเขามีสีน้ำตาลด้วยแหละ แต่ว่า เอ่อ เดี๋ยวพี่ตัวใหญ่ของครูปอจะไม่น่ารักนะคะ เออ พี่ตัวใหญ่นะ ก็จะระบายสีใส่ให้เขาไปนะคะโอเค แบบนี้ คร่าวๆนะ เด็กๆนะ แต่เด็กๆต้องระบายให้สวยกว่าครูนะ ของครูนี่มันระระบายในแบบในคอมนะ มันก็จะแบบว่า เออเลอะเทอะนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าเป็น ถ้าเป็น เอ่อ ถ้าเป็นเด็กๆนะ เก่งๆเนาะ วาดในกระดาษเนาะ ระบายสีให้สวยนะคะ โอเคไหม อ่ะ ใส่แก้มให้เขานิดนึง เต๊ะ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  ใส่ลูกตานะคะ เออ เสร็จแล้วนะคะ พี่ตัวใหญ่เสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้จบนะ อ้อ ใส่ชื่อด้วย บอกชื่อด้วยนะคะ สัตว์เลี้ยงของครูคือ สัตว์เลี้ยงของหนูคือ อ่า เติมมาด้วยนะ ของหนู คือ อ่ะ เด็กๆก็ตอบมานะคะ อย่างของครูชื่อว่าพี่ตัวใหญ่ อ่า เป็นสุนัขนั่นเองนะคะ พี่ตัวใหญ่เป็นสุนัข สุนัขเออก็ตอบมานะคะโดยใช้รูปเรขาคณิตเท่านั้นนะห้ามใช้อย่างอื่นนะคะให้ใช้รูปเรขาคณิตเท่านั้นอยากดูว่าสัตว์เลี้ยงของใครจะน่ารักถูกใจนะคะอาอาจจะเป็นผีเสื้อเป็นผึ้งเป็นหนูเป็นแมวเป็นนกเป็นอะไรก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นสุนัขนะเด็กๆอาจจะลองแบบสร้างสรรค์สัตว์เลี้ยงของตัวเองซิว่าของตัวเองเนี่ยเป็นสัตว์ตัวอะไรแต่ขอให้ใช้รูปเรขาคณิตที่เราเรียนมานะคะก็คือรูปหลายเหลี่ยมกับรูปวงรีและรูปวงกลมนะคะโอเคอ่ะ วาดให้สวยงามนะคะสำหรับวันนี้วันศุกร์ที่สิบกันยายนครูปอต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ